เฮ้ยอยู่ไอ้เหี้ยใบไม่ทันไอ้ใบทันว่ะเฮ้ยช็อตนี้กด ulti มาขอข้อหัวหน่อยได้ไหมโอ้เคาะไม่ได้ฮะไอ้เหี้ยพ่อแม่ห่วงพ่อแม่รักเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหไอ้เหี้ยแม่เย็ดไอ้เหี้ยถึกจัดนะผมมึงจะอยู่ค่ะ
I'm sorry. Yeah. Sorry.
สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับผม rik ครับผมกลับมาสู่เกม Hero Universe ครับเรียกว่าฮอนนั่นเองนะครับและวันนี้ก็อยู่กับผมฮะและผมจะมาเล่น Warchief ให้เพื่อนๆได้ดูกันเป็น อี พี ที่สองแล้วนั่นเองนะ อี พี แรกนี่เล่นเป็นสาย Codex นะฮะหลายๆคนก็อาจจะชอบนะผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาแนวสาระนิดนึงนะผมก็จะเล่นเป็น carry นะฮะน่าจะเป็นสายที่ใครหลายๆคนอาจจะอยากจะเห็นผมเล่นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะโอเคนะครับผมก็ใครที่เข้ามาครับยังไม่ได้กด Subscribe นะผมอย่าลืมกดด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการกดไลค์นะครับผมแล้วก็มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านใต้นี่เลยมึงกรอบเงินใช่ไหมกูกรอบม่วงไอสัตว์จบเปล่าเอออ่าเรียบร้อยน่ารักนะฮะโอเคนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกเพื่อนๆว่าคลิปนี้นะฮะตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปเนี่ยผมจะเริ่มจริงจังกับการตัดต่อแล้วนะฮะก็จะตัดต่อแบบว่าใส่ sound effect เข้าไปนะฮะให้คลิปนี้มันดูมีสีสันมากขึ้นนะฮะจากแต่ก่อนนี่คือแบบมีแค่เพลง background นะฮะใครที่ติดตามผมมาเนี่ยก็จะรู้นะฮะว่ามันก็มีแค่นั้นนั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าจังหวะจะบวกจังหวะนั้นจังหวะนี้เนี่ยผมจะใส่ sound แบบเอฟเฟกต์อะไรเข้าไปด้วยนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะฮะหลังจากที่คลิปนี้ลงไปเนี่ยเพื่อนๆโอเคไม่โอเคยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับอันนี้ผมอยากรู้จริงๆว่าผมใส่มันน่ารำคาญไปเปล่าอะไรอย่างนี้เพราะนี่คือการเริ่มของผมจริงๆนะแล้วผมจะพยายามเริ่มให้มันไม่เหมือนใครแต่ว่ามันจะไม่เหมือนใครยังไงวะเออมันก็เป็น sound effect มันก็มันเหมือนกันน่ะนะโอเคนะผมผมก็ไม่ค่อยได้ติดตามอ่า channel อื่นอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็คิดว่าเฮ้ยกูก็ทำมานานแล้วนะกูควรจะแบบเออพัฒนาตัวเองบ้างอะไรประมาณนั้นนะฮะโอเคครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะฮะโอ้โหนอนข้างกันน่ารักนะฮะก็เป็นแดมเปียนะฮะสุดยอดเลย patch นี้นะครับผมโอเคก็ฮีโร่นะครับของทั้งสองทีม ประมาณนี้เลยนะฮะ ดูจากในนี้แล้วนะผมผมว่าทีมผมดูดีกว่าไหมล่ะหรือเปล่าไม่รู้ว้าวกินหมูกินหมากินกากินไก่แล้วเนี่ยเอ้าอะไรนอนเหรอสัตว์นอนเหรอมันใช่เวลาเปล่ามันใช่เวลาเปล่าเพื่อน เออให้มันรู้วันนี้พี่มาสาย carry นะไอ้หนูโอ้โหออกของมาเหมือนคลิปแรกเป๊ะเลยนะฮะเออแต่จริงผมว่าออกของแบบนี้แม่งมันมันครอบจักรวาลจัดนะฮะยาก็มียาแดงก็มี mana battery ก็มีนะฮะสุดยอดนะครับผมลาดคีไม่ได้ด้วยนะครับสุดยอดไปเลยนะฮะแหม ว่าไงเพื่อน ฮะนี่สแมกดาวโชว์กรอบม่วงนะเว้ยเฮ้ยแหม สุดยอดสุดยอดอีนายโอ้โหสบาย กูกว่ากูจะวิ่งอ้อมไปดีคลิปแม่งตายไปแล้วนะ แล้วมึงตอดไอ้ทำไมต้องตอดกูตอดแดมบ้างดิเออนั่นแหละอย่างนั้นทำดีไอ้หนูโอ้โหไม่ได้คลิปเลยนะฮะ เฮ้ยกูว่ามันต้องเอาว่ะเฮ้ย มันต้องเอาว่ะแบบเนี้ยมันรู้สึกว่า
ว่า
อยู่ใช่ไหมกูว่าไง
สามก่อน
ได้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 นะฮะโอ้โหผมว่าได้แน่นอนเอาใครเพื่อนคุยกันก่อน <coughs>
แล้วแต่มึงอ่ะ
เอา เอา
มันจะอาร์มแหละมันจะอาร์มอาร์ม
ไอ จัดไป เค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 เอามันแล้วมันจะได้ลนไงถ้าสมมุติเราเอา support มันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันช่วยกันได้เดี๋ยวมันตันแบบไม่ลนแต่ถ้าเอามันเนี่ยมันจะลนนะแล้วมันจะเอ้ยเฮียกูตันใครดีวะอะไรอย่างงี้แล้วมันจะคิดไม่ทันเว้ยจริงประสบการณ์ตรงกูโดนบ่อยเฮียแบบพอโดนเอาเท่านั้นแหละแม่งไอ้เฮียลนชิบหายเลยนะ อ่าแล้วมึงกวนตีลาก creep เหรอมึงมาเน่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  creep ที่น่ารักนะ
เอาบอกนะเอาบอก
อ่าอ่าอ่า เอาสรุปเอาบอกหรือเอา Master of Arms เนี่ย อ่ะอ่านี่
แล้วแต่อาร์มแต่ว่าถ้าจะเอาก็บอก
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเค <laughs> มึงไม่ get มุกกูไอสัตว์ มึงไม่เฟี้ยวอ่ะ เอาไงวะเอาเอายังไงวะเนี่ยมึงมึงมึงกูแรงแรงพุ่งมันมันน้อยอ่ะเพื่อนมึงพุ่งก่อนได้ป่ะกูกลัวมึงเข้าไม่ทันว่ะ
ได้
เออ
ได้ได้
มึงพุ่งได้พุ่งเลยนะกูกูตามมึงทันอยู่แล้ว skill กูเร็ว นะผมตอนนี้อันนั้นนั่นไงกูจะกดอยู่แล้วนะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยโอ้โหมันเติมเดี๋ยวกูจะได้รองเท้าละ เอาได้รองเท้าก่อนเถอะชิบหายคุยรอกันจนแม่งไม่ได้จะเอาอะฮะเออเหี้ยนะครับผมโอเคเรา up สองมานะฮะโอ้ถ้า skill สองเราเลเวลสองแล้วเนี่ยจะแรงนะครับผมเอาแล้วฮะตอนนี้ได้รองเท้าแล้วมึงสนุกแน่เอาได้เอาเลยนะโอ้แต่ creep ดันแล้วอะเฮ้ยมันจะไม่ได้แล้วเนี่ยมันจะเป็นการได้ป้อมแล้วฮะแบบนี้ผมบอกเลยว่าได้ป้อมนี่เลเวลสี่นะฮะไม่ work ไม่โอเค รอก่อนรอก่อน
แม่งดันมา
จัดไปเพื่อน อ๋อน้องแดมปี้คนนี้คุยภาษาคนรู้เรื่องนะฮะชื่อมึงอ่านว่าอะไรวะเนี่ยเจ็ดโอ้โหเฮียเจ็ดเดเฟอร์เอฟไม่ใช่กูไม่ได้มาด้วยกันใครก็ไม่รู้ไอ้เฮีย
เปล่าเปล่า
เออ เออเออมึงเดี๋ยวลาก creep พยายามลาก creep มาก่อน อ้าวเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ ไอ้เฮียมันมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันตันแล้วมันตันแล้วเอาเลยครับผมช็อตนี้ฮะไม่น่ารอดนะครับผม Master Arm กูบอกเลยมึงไม่รอดเอาปิดมั่วมึงเรียบร้อยไปนะฮะมันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับผมหมาปิดแดมนะแต่ไม่ปิดกูนะครับขอบคุณมากฮะโอกาสนี้จะไม่ลืมนะครับผมโอ้ผ่านไปแล้วสามนาทีฮะสกอร์นี่ สามศูนย์ พูนสวัสดิ์ว่ะเฮ้ยแม่งโคตรเอาเกมนี้นะฮะกัดต้นไม้ไปนะเลือดแม่งจะเต็มอยู่แล้วนะผมไม่รู้จะกัดทำไมนะไม่ใช่แล้วหรอกช่องเต็มนะฮะนี่แน่ซึ่งรองเท้านะครับไม่ว่าจะเล่นสาย carry สายกระโปงแมวกระโปงหมาอะไรยังไงนะครับผมผมก็จะอุ้ยอุ้ยมึง stun ใครวะเอ้ยไม่ใช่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 ผมจะเล่นเป็น Steam Boot นะฮะเอาได้นะเพื่อน แบบเฟี้ยวฟ้าวเจียวจ้าวเพื่อน จ้าจ้า อ่าอ่าได้อยู่แล้ว
แม่งดันมา
อ่าลองแม่งดันมาเนี่ยกระดันแล้วเนี่ยใช่ไหมมันมีรถเปล่าเอ้ยมันไม่มีรถว่ะเฮียรถเรายังไม่ตายเลยนะฮะ นี่แน่ จริงๆก็จะเวลหกแล้วเนาะนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละฮะ คราวนี้เอา support มาบ้างเปล่า เดี๋ยวเราพุ่ง slow ให้ไหมโอ้แต่ creep มันดันมากเลยฮะ อะไรอะไรเฮียจังหวะนี้ครับผมเล่นกลางฮะโอ้มังกี้คิงครับมึงมึงงงมากหรือเปล่าเฮียบ้านกูด้วยนั่นน่ะโอ้ยบ้าสุดจริงสุดจริงอย่าในป้อมนะเพื่อน
กล้ามายิงเลยเฮีย
<coughs> อย่าในบ้านเนี่ย
ไม่กล้ามายิงเลย
มันไม่กล้าแล้วมันโดนอย่างนั้นแล้วอ่ะเป็นกูกูก็กลัวนะฮะ ย้ายมันหกอะแค่นั้นแหละ โอ้มันตันอีกแล้วโอ้โหแล้วแม่งเฉียงองศามาดีมากเอาแล้วผมเฮ้ยเฮ้ยเอาเปล่าโอ้โหมัน skill หมดแล้วเนี่ยมัน skill หมดแล้วเพื่อน กว่าจะได้ก็อีกนานเอาแล้วครับผมช็อตนี้ฮะไปแล้วครับผมเรียบร้อยเปิด skill มาข้างหน้ามึงกู smackdown รอเลยเฮ้ยเฮียมี mana battery พอมึงตายไอ้เฮียเดี๋ยวใจเย็นก่อนนะฮะคือยาแดงเฮ้ยเฮ้ยมันโดนแจ๊ะแจ๊ะว่ะเฮ้ยสวนได้เปล่า สวนได้เปล่าเฮ้ยโอ้โหเฮีย ไม่ได้เหรอไม่ได้ก็ไม่ได้ดิเออ <laughs> ไม่ได้ก็ไม่ได้เฮ้ยแต่ช็อตนี้กูเอาอ่ะเอ้ยมาสวยงามฮะโอ้ย ใจมันได้ครับเลือดแค่นี้แต่ว่าเดี๋ยว เอ็ม เค มาว่า เอ็ม เค สุกี้มาตบตีสวยงามเรียบร้อยไปฮะ พร้อมฮิวพร้อมฮิวนะครับผมโอ้โหแปดสามฮะกินน้ำแป๊บเลยครับแบบนี้อืม เอาละฮะก็มัน Steam Boot นะครับแล้วก็ออกมาเป็นอ่า power supply นะฮะออกมาเป็นวาร์ปสักสองอันนะว่าเคนหายนะเว้ยแล้วแล้วเคนไอ้ไอ้นี่ใครล่ะเนี่ยเออร่างปลอมเหรอฮะไม่รู้ แดมแดมว่าไงเอ่ยแดมแดมแดมก็ฟาร์มนะฮะ <laughs> ไอ้เหี้ยมึงไม่กลับบ้านวะไอ้สัตว์นะครับ เนี่ยเดนล่างดันมาสมใจแล้วครับผมว่าน่าจะได้หรือเปล่าบัตรชลิตห้าวิสี่วินะฮะต้องใจแลกใจนิดนึงนะถ้าจะเอานะฮะแดมมาได้เปล่า
เนี่ยต่อต่อได้ต่อได้เดี๋ยวกูแทงให้
เอาว่ะเอาว่ะผมว่ากูกลัวตายไอ้เหี้ยเข้าเข้าหนึ่งลุมสองแบบเนี้ยเอ้ยสองลุมหนึ่ง <laughs> สัตว์หนึ่งลุมสองเลยอะแต่ถ้าเราฆ่ามันได้เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งลุมสอง เออเออเดี๋ยวผมมันตีเลยนะเดี๋ยวปรับรองเท้าเป็นมานาก่อนนะฮะมานามันจะได้เยอะนะครับผมมึงวอร์ดปะเนี่ย ทำไมมึงรู้ดีจริงเลย โอ้โห รู้ดีจริงๆเนี่ยแสนรู้หูกระดิกกับเราเนี่ยแหมไม่ดีนะไม่ดีนะแบบนี้ เฮ้ยมันมามันยูอ่ะเฮ้ยโอ้โหอะไรไม่รู้เลนบนฮะแต่มันมันวอร์ดเพื่อน โคตรชัดเลยโคตรชัดเจนอะนะฮะ เอาแล้วผมแดมอัพสามมาปะแดมอัพมาอยู่นะครับผมก็น่าจะดูดเลือดมาได้นะครับซึ่งช็อตนี้ครับผมเลนบนฮะบอกว่า fail บอกกับปากเลยว่าเรียบร้อยตายหมดสิฮะแบบนี้ เอาในบ้านป่ะเพื่อนแบบเฟียวอะอะไรเงี้ยเข้าใจไหม อ่าอ่าอ่า ไอ้เหี้ย เออมึงขำอย่างงี้กูรู้ไอ้สัตว์มึงไม่รู้จะพูดอะไรกูมึงก็กลัวตายมึงมึงไม่กัดต้นไม้ป่ะเพื่อน มึงมึงไม่กัดวะกูกูก็งงเหมือนกันนะฮะ เออเออมึงมึงเบอร์เฮ้ยมึงดูดตัวไหนมาเนี่ยกูก็ไม่รู้นะฮะโอเค กูว่าคาบ้านได้เว้ยอ้าว stun แล้วด้วยเฮ้ยมันตันแล้วเพื่อนต้องเอาแล้วเพื่อน มันตันแล้วมันตันแล้ว เอาละครับผมช็อตนี้ฮะวิ่งเข้ามาแบบนี้มันได้เฮ้ยพอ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 เฮียเฮียเฮียคุยไม่มีคลิปแทงนะ <laughs> จิบหาย แหมไอ้นี่มันชอบตันเล่นว่ะเฮ้ยตันเฮ้ยโหมันสิงกันเลยว่ะเพื่อนแบบนี้ two in one เพื่อนต้องเอาแล้วล่ะเอาเลยเอาเลยเอาเลยกูไม่กลัวแล้วช็อตนี้กูมาแล้วผมเอาตายดิมึงตายไวกิฟเรียบร้อยฮะเอาเดี๋ยวพ่อมาจากไหนพ่อมาจากไหนพ่อมาพ่อมาแล้วพ่อก็ไปแล้วด้วยพ่อกำลังไปเดี๋ยวมี regen กูไม่กลัว regen หรอโอ้ยเรียบร้อยฮะสวยงามจริงครับผมเย็ดมาสองลุมสามฮะ แม่งสุดจริงแม่งสุดจริงเลนกลางดันได้ป้อมด้วยเอ้ย perfect combo ฮะแต่แต่แต่ข้างบนตายนะฮะ เฮียเฮียมากเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราเริ่มต้นเกมได้ดีมากครับเกมนี้ป้อมได้วะไอพ่อมาแกเอาตันคีบอีกโอ้ยเอาอยู่แล้วเอาอยู่แล้วกูมาแล้วโอ้โห มาแล้วจังหวะนี้ skill ทันอยู่เรียบร้อยเออสวยงามฮะแม่เอาเฮ้ยเดี๋ยวลิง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 โหดว่ะลิงแม่งโหดเอาทุบหินอีกมึงอยากได้ใช่ไหมอยากโดนหรือเปล่าเฮ้ยโอ้ยมันเยอะนะนั่นน่ะ มันเยอะว่ะเพื่อนเออแต่มันแม่งเอาว่ะเฮ้ยแม่งโคตรเอาไอ้เหี้ยกูลาดเพื่อนมาเนี่ยโหกูขอโทษว่ะเพื่อนมึงน่าจะรอกัดลาดเพื่อนไอ้เหี้ยกูแบบได้เยอะแล้ว
กูให้มึงกูให้มึง
อ๋อ โอเคโอเคเอาลุงก็ให้คิวก็ให้เหี้ยคนดีชิบหายเลยนะฮะแบบนี้
อ้อมไปเลยน่ะ
มาได้นะครับมีตังสองพันสองเลยเหี้ยโคตรไวอ่ะวันดีสายโหดด้วยฮะวันดีครับผมคุณเขตโอ้โหแปดกี่ตัวน่ะ <laughs> พี่ตาหน้าเล่นด้วยกันไหมโหทักกันมารัวๆเลยว่ะเดี๋ยวกินน้ำแป๊บ
แก้วสักหกดวง
โอเคฮะเลนบนต้องการความช่วยเหลือว่าเฮ้ยเราออกอะไรดีเกมนี้เราไม่ออกแล้วฮะสาย Codex มันไม่ใช่ว่ะเออเดี๋ยวออกเป็นนูสโตนแล้วกันฮะเกมเหมือนจะสบาย บนเอาเปล่า ให้แดมมันฟาบ้างครับมันมันจะไม่ดีเอานะฮะโอ้โหมาเตอร์อาร์บอกอ๋อ Warchief แบงวาร์ปบนแล้วกูสบายแล้ว
แดมรอมันออกมาไงก็สู้ได้
เอาเลยเอาเลยครับผมช็อตนี้ฮะไปแล้วครับผมยกเพื่อนนะโดนใบตีทุบตบตบไอ้เฮียอยู่ใครวะอยู่ใครไม่รู้แต่ตอนนี้ก็ผมกินในซีท้ามึงอะศพต่อไปไอ้เฮียเจ็ดวิโอ้โหมันอ่านติไม่มีเฮ้ยโอ้โหใจเย็นใจเย็นฮะโอ้โหพี่แกโหดมากฮะไอ้ไอ้ไอ้โหดอะรู้ไอ้หิวอะรู้ฮะมาเก็บอาการกันนิดนึงโอ้น้ำลายนี่หกเป็นทางเป็นบ่อเลยเนี่ยแม่ เอาฮะโอ้โหเป็นการเอาเดี๋ยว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 มึงโหดจังวะไอ้เฮียมึงโหดจังเอาเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวกดอันตีหน่อยตีตบทุบเรียบร้อยโอ้โหเอาได้คิวเฉยเลยไอ้เฮียแล้วกูกดอันตีทำไมวะอ้าวไอ้เฮียปากดีมาแล้ว
เพื่อน
เฮ้ยมันปากดีมาเพื่อนมันไม่ใช่แล้วเพื่อนแบบนี้ ไอ้สัตว์ สายฮาวอ่ะ เอ้ยขำงี้ไม่ต้องขำไอ้สัตว์เดี๋ยวกูตบหัวหลุดเลยเฮียเอาเฮ้ยเลนล่างมีปัญหาว่ะชิบหายแล้วไงเฮ้ยต้องช่วยลูกพี่กู มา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  ได้หมดถ้าสดชื่นนะเพื่อนช็อตนี้ mana สามร้อยยี่นะฮะถึงจะ skill ได้
ระวังเล่นเขาสดจัด
จัดไปได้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 หมดได้หมดโอ้โหเนี่ยกูเปิดให้เลยมามาเลยครับผมช็อตนี้ฮะเคนบอกอ้าวตายสิมึงอ้าว stun กูเหรอ stun กูต่อยกับเพื่อนกูเปล่าต่อยกับเพื่อนกูสวยงามฮะโอ้โห ดุจริงครับทีมนี้แหมสายแก๊งครับสายฟาร์มหลบไปสายแก๊งมาเองว่ะเกมนี้นะฮะอ่าว่าดัน creep ไอ้เหี้ยแต่ตีฮีโร่ยังตีง่ายกว่าตี creep อีกวะเนี่ยชิบหายฮีโร่นี่ตายง่ายง่ายนะฮะแต่ creep แม่งโหกว่าจะดันกันถึงป้อมนะฮะอ๋อไอสัตว์ แหม เอาละเว้ยเลนกลางมีปัญหาว่ะเฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนกู
จิบหายป้อมยิงนะฮะโอ้โหกูอยากไปช่วยเพื่อนว่ะแต่กูไม่มี warp อ่ะเฮ้ยช็อตนี้ว่ายังไงฮะลิงบอกกูฆ่าไอ้ตุพวกเฮียนี่ไม่ได้กูฆ่า support แล้วกันวะเอาเลยครับผมเอาแล้วพี่เดโดดยังไงต่อแยกล่างเก็บแป้งแหละไอ้เฮียนี่มีขวดหรือเปล่ากูไม่น่าเก็บมันมีขวดไอ้เฮียกูเก็บแย่มไอ้เฮียกูไม่รู้มึงมีขวดโทษนะเพื่อนนะครับซึ่งช็อตนี้บอกเลยว่ามาแล้วไงมาแล้วไงกูช่วยแล้วเนี่ยกูโหดมากเลยช็อตนี้อือเรียบร้อยเอาว่าไงทำไมทำไมทำไมกูไม่เข้ากูไม่มานายเฮียจบเปล่าเอาช็อตนี้ว่ายังไงฮะเลนล่างครับเอาเพื่อนกูเพื่อนกูตายเหรอวะใครมันฆ่าเพื่อนกูวะ
สอง
เออไอ้สองว่าไง โอ้ย
ไม่จังไรเราทักฆ่าเพื่อนเราไอ้สัตว์
เออใช่ใช่ใช่เออมันต้องเจอเนี่ยเออ โอ้ยเย็ดมากสิบเอ็ดนาทีนูไอ้เหี้ยนี่โอ้โหสถิติใหม่ของผมเลยเนี่ยผมไม่เคยทำไวขนาดนี้เลยนะ ดีใจแป๊บเมื่อกี้เงียบมาไม่ใช่อะไรไปกินน้ำนะฮะอืม มานาลีวิละหกจุดเจ็ด
เล่นยากว่าตัวเนี้ยครับ
ก็ ก็ถือว่าไม่รู้อ่ะกูก็มันก็ยากอะไรฮะ เล่นตาแรกโคตรยากเลยกูบอกตรงๆไอ้เหี้ยกู skill สองวาวเนี่ยแม่งกดกด skill สองแล้วไม่วิ่งไอ้เหี้ย โอ้โหนะ mana สองร้อยยี่นะครับทันอยู่นะครับผมซึ่งช็อตนี้เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า ต้องเอามันไม่ได้แล้วแบบเนี้ยมันต้องเอาเรื่อยๆเหี้ยหิวไอ้สัตว์ carry ไม่ต้องฟาร์มเออแต่ carry ก็ฟาร์มไปแหละดีละนะฮะอืม item ต่อไปออกอะไรเดี๋ยววันนี้กูยังไม่ทันคิดเลย ออกเป็นใบไหมเออกระทาใบผมว่าผมว่า work เลยนะในนี้ก็แนะนำมานะใบนะผม น่าจะโอเคนะใบนี่ก็ถือว่าเป็น item แค ไอ item ก็ถือว่าเป็น carry เนาะใบเนี่ยนะฮะเออเออเออไหนไหนใบใบอ่ะมา มากูตบใบตบใบนะฮะไม่ใช่ตบใบดิเฮียวิ่งใบวิ่งใบเลยกลัวทีเนี้ยนะฮะแล้ว ulti นี่ทำให้ทุกอย่าง cooldown ไวนะฮะก็ใบนี่มึงใบรัวๆเฮียคุณนึกว่าบัตร hunter เลยอ่ะจริงเออนะ จากไม่ใช่ skill นี่ทำให้ดูเหมือนเป็น skill ไปเลยอ่ะนะฮะใบเนี่ย ปกติใบ cooldown เท่าไหร่ใบ cooldown ยี่สิบห้าวิเย็ดแม่นานมากฮะแต่ว่าถ้าเรากด ulti ไปนี่ลดสามเท่าสี่เท่านะครับ
แม่งอยู่กันของแก๊งเลยไอ้สัตว์
เอออยู่แก๊งแล้วก็อยู่กันครบเลยเนี่ยเอาดิ เออ โหมันดันล่างว่ะเฮ้ยแลบโซลี่นะครับออกมาเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะแท็บเล็ตนะครับผมก็ถือว่าโอเค
เฮ้ยแดมแดมเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวว่าไงวะ
ไม่เป็นไรคิวเหรอ
เฮ้ยไม่เป็นไรคิวอ่ะไม่เป็นไรคิวอ่ะพี่เดเขาจะฟาร์มในสัตว์ถิ่นกูพี่เดบอก
แก้วสักสามดวง
อ๋อลูกแก้วทั้งสามดวงนะฮะ
<laughs>
อืมขำนี่อะขำในสัตว์ขำแบบไม่จริงใจเอาเสียเลยนะฮะแต่ทีมเขาหายหมดเลยฮะทีมเขาทำอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงบ้าปะเนี่ยเล่นซ่อนแอบกันไงไม่ใช่นะ ดันล่างก็ไม่ได้ดันแม่งป้อมแรกแตกแล้วนะฮะก็ก็อยากจะ gank อะฮะแต่ไม่รู้จะ gank ไหนเหมือนกันนะทีมเขารู้สึกจะเริ่ม save ตัวเองแล้วนะฮะ มันเยอะเกินเพื่อนมันเยอะเกินเพื่อน แม่เย็ดมันอยู่ครบเลยเพื่อนมึงเก็บไปเลยเก็บไปเลย เก็บไปฟาร์มเถอะมึงอะกูไม่ใช่สายตีสัตว์กูสาย skill ไอ้เหี้ยแหมนี่ไงโหนี่แหละฮะ double หืมตบ creep หืมข้อหัว creep นี่หัว creep นี่หัวโนเลยนะฮะเอาละครับตอนนี้ทีมนู้นโหโหทีมมันเล่นกัน safe ที่ผายเลย ไอ้เหี้ยโคตรโคตรมหา safe เลย
ว่ามันล้าส่วนเราแน่เลยว่ะเดฟอย่างเงี้ย
เออเด้เราไปล่อมันในบ้านไป ช็อตนี้เดินห้าโหดเชื่อกู ไอ้พวกที่ gank gank ได้เลยก็ gank เนี่ยเออวีเดใส่ gank มามามาโอ้โห มามาฮะได้หมดตอนนี้มันมีอยู่แค่ที่สองที่ฮะที่มันจะอยู่กันได้นะครับไม่ป่าก็ไม่ป่าเล็กก็ป่าใหญ่แน่นไงเอาเอาคีบคีบไม่ใช่ไม่ตายว่ะ ผมว่าเราอ้าวมาเติมอาร์ม stun ไปแล้วฮะตอนนี้ครับผมบอกเลยว่าชะตาสั้นครับโอ้โหกด ulti มาเลยพี่แกเรียบร้อยฮะสวยงามจริงแหม ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โทษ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 
ไม่เป็นไร อ่าไปซีเรียสอะไรอะคงคิวเนี่ยได้มาเยอะแล้วแบ่งให้เพื่อนบ้าง
ขอหกดวง
ไอ้เฮียกูไม่อยากให้เพื่อนไม่เกิดไอ้สัตว์แม่งลาดเพื่อนเยอะระวังนะเล่นฮีโร่แบบนี้นี่แบบฮีโร่ที่มันไม่ใช่ hard carry เนี่ยฮะคือคือควรจะให้แบบลาดแต่พอประมาณนะ <laughs> เออคือสมมติ carry ไม่เกิดอย่างเงี้ย late game ไปแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรได้เยอะไงเฮ้ยเฮ้ยระวังนะ อ๋อแล้วครับผมช็อตนี้ฮะอยู่ครับผมอยู่แดมปี้กูซะด้วยนะฮะและลิปทาย ulti ครับผมแดมปี้จะตายเป็นศพแรกนะฮะเอาเปล่าเอาเปล่า
บวกเลยบวกเลยเดี๋ยวเปิดอันตีให้
อ่าได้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 จัดไปชุดใหญ่ไปกับพี่เพื่อนเอาเลย
ตีเลยพี่
ไปเลยเอาเลยครับผมมีการดึงฮะมาศพแรกเคนนี่ของเราแล้วผมกด ulti มามึงเป็นเฮียอะไรเอาโยนใส่เพื่อนกูทำไมวะไอเฮียเอ้ยมึงมามึงมาสวยงามฮะโอ้โหวีเดแม่งโคตรเอาไอเฮียเดี๋ยวตอนนี้กูงงไอ้สัตว์อ่ะมึงเป็นเฮียอะไรอ่ะฮะมึงเป็นอะไรกูอยู่นี่เพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหแม่งหลายตัวหลายตัวเกินฮะ
เอาดิพี่เดตัวเดียวก็จบ
พี่เดพี่เดว่าพี่เดว่าไงครับผมเป็นแฮตทริกครับของพีเดเตอร์ฮะแล้วก็ตาย แล้วก็ตายไปนะฮะตายหมดทีมครับผมเป็น genocide นะฮะ
ได้อยู่
ชิบหายแล้วไงได้อยู่อะไรล่ะได้ตายเนี่ยได้อยู่ในโรงเนี่ยแหละฮะตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่าเราจะห้าวเกินไปนะฮะ
จ้ะ
แม่
ไม่มีบทบาทเลยกู
ไม่มีบทบาทเลยมึงบอกแดมไหมมีบทบาทเนี่ยแดมนี่ตายคนแรกเลยนะโอเคเดี๋ยวกินน้ำแป๊บ
สำคัญทุกคนครับ
จริงๆเกมนี้อยากออกเอ่อ
เฮ้ยกูขอกูขอ
เขียวนะแต่เผอิญมันมีคินิซิสนะครับอืม เสียดายนะฮะแต่ออกมามันจะใช่สาย carry ไหมเนี่ยเขียวเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้ยแต่เล่นเล่นสายเขียวป่วนจริงนะไอ้ตัวเนี้ยแบบแม่งรีเร็วมากอ่ะเหมือนคนอื่นเขาเล่นกันหมดปกติแต่มึงแม่งมาเล่นบิดโหมดคนเดียวอะฮะไอ้เหี้ย skill แบบทุกอย่างไวมากนะครับผมซึ่งช็อตนี้เนี่ยเลนกลางเหมือนจะมีปัญหาว่ะนะฮะไอ้เหี้ยนี่แม่งออกสะท้อนเลยนะฮะไม่รู้จะทำยังไงกับมันเหมือนกันว่ะแบบนี้
มันเอามันเอามัน
เอาครับผมตอนนี้ฮะตีตีตีกัดครับกัดทันทีครับกัดครับกัดไม่เข้าครับจิ๊บหายละเรียบร้อยมึงต้องหนีแล้วเพื่อนมึงต้องไล่ต้องหนีแต่ว่าตอนนี้ข้างหลังทีมเขาก็ไม่กล้าเข้านะครับมาสเตอร์อาร์มน่าจะเป็นศพแรกนะครับผมวิ่งดักมาแบบนี้กลัวดิมึงเคนกูรู้มึงกลัวตอนนี้วิ่งกันมาสามคนนะความหิวมันสั่งมาความหิวมันสั่งมาโอ้โหพุ่งเข้าไปฮะแบบไม่เกรงกลัวป้อมตายเร็วมากจริงตายเร็วกว่า creep อีก
สามตัวเลย
นะฮะโดดสามตัวเลยว่ะเย็ดเป็ดโหดจริงว่ะทีมนี้นะฮะใช้ได้นะครับผมอ้าว creep รอ
คุณเกแทงเลย
creep ดันมาก่อนนะเว้ยเดี๋ยวลิงนะใจเย็นนะ รอรอ creep มาก่อนเพื่อน โอ้โหเกมนี้
โคตรลีลาเลย
เรียกได้ว่าต้นเกมกลางเกมทำได้ดีมากฮะ
เดี๋ยววันกันเดี๋ยววัน
late game นี่โอ้พีเดวอร์ดว่ะโอ้ยมันต้องอย่างงี้ดิเกิดมันต้องวอร์ดใช่ไหมเออบอกตัวเองนะลิกนะมึงนี่เล่นในออกแต่
เคนเอาตัว
carry ลิกเอ๋ย ไม่ดีไม่ดีนะครับผมมีการปักวอร์ดไปนะฮะก็น่าจะเห็น map เฮ้ยมันมาว่ะเฮ้ยมึงสิงกันหน่อยสัตว์มึงสิงกันมึงทำร้ายเพื่อนกูได้ยังไงคอหัวไม่ตายอีก นี่ไอ้เหี้ยกวนพี่ดาวโอ้โหสัตว์เออได้อยู่ฮะน่าจะตายครับผมตอนนี้ฮะแรปโซลี่ว่าไงฮะตบไปฮะคอหัวคอหัวไปนะครับผมข้างหลังมีปัญหาว่ะข้างหลังเฮ้ย skill ไปดิเออตบไปฮะตบไปโอ้โหไม่พี่แกแม่งยืนแรกเลยว่ะเออเรียบร้อยฮะเป็นการ genocide ไปครับผม อืม สวยหรือไม่สวยวะเนี่ยไอ้เหี้ยฆ่าเขาได้หมดแต่เหลือกันอยู่สองคนแค่นี้นะฮะเรียกได้ว่าคู่หูคู่เกย์ไม่ใช่นะฮะโอ้มีการบท concede โอ้ยมึงใจเย็นเฮ้ยจิ๊บหายบ้านแหลกยังไม่แตกเลยป้อมสองก็ยังไม่แตกนะฮะมีการโหดคอนซะอย่างนั้นนะผมอ่ากูก็ทำอะไรไม่ได้แล้วฮะป้อมนี้อาจจะแตกหรือไม่ไม่แตกก็ไม่รู้น่าจะได้นะได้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 ป้อมนี้ได้อยู่ เอามีการ warp มานะฮะ
ได้ยันบาแหลกอ่ะเผื่อๆอ่ะ
โอ้ยเกินบาแลกอะ มึงใจเย็นเพื่อนจิบหายคุยทีแม่งเกิดครบแล้วไอสัตว์แม่งไม่ใช่เวฟยี่ห้า
ไอ บี เค บี มันกันยกไอ้ เหี้ยนั่นได้
บี บีเค
ปะวะ
บี บี เค บี บี เค บี คืออะไรฮะคือกูไม่รู้จริงโอ้โหได้แล้วครับผมสำหรับคาถาใบนะฮะทีมเราตายห่าไป <laughs> มึงห้าวไปเพื่อนไอสัตว์
แดมกูไอสัตว์หงายเงือบเลย
แดมหงายเงื้อไปฮะแดมได้คาถาฟ้าแล้วใช่ไหมได้แล้วฮะแล้วเล่นสายบิงด้วยแบบนี้บอกเลยฮะบันเทิงหอยนางรมเลยฮะบันเทิงเริงลมไอสัตว์ไม่ใช่เออ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ามันน่าจะมากันตรงนี้หรือเปล่าฮะเห็นมันวิ่งอ้อมๆยึกยักมานะฮะมาละมาละเอ้ยเอ้ยเอ้ยเราแยกฟาร์มแบบนี้มันไม่ปลอดภัยเย็ดมากมันถึงยุคสมัยที่ support ไล่ carry ว่ะเฮ้ยมาว่ะมึงเป็นเฮียอะไรเพื่อนโอ้มึง ulti เลยเหรอโอ้กูใบมันไม่ทันแต่ก็ตายอยู่ฮะสวยสวยอยู่นะฮะ กูลืมใบสัตว์ลืมตัวว่าออกใบมาเอาเฮ้ยลิงมาว่ะเฮ้ยชิบหายแล้วไงมึงเอาเปล่ามึงเอาเปล่ามังกี้มึงเอาไหมมังกี้น้อยเรียบร้อยแบบนี้บาแหลกแน่นอนฮะใบไปดิใบไปดิใบตบหัวแตกไปดิโอ้ยเจอหนูน้อยในหอยสังครับเรียกได้ว่าสังทองมาเองวันนี้ เออเดี๋ยวเคลียร์ creep หน่อย เอาฮะตีป้อมไปฮะมึงดันล่างไปได้ก็ดันไปครับทีมมันตายไปถึงสามตัวนะฮะ ไม่แน่ไม่แน่ฮะคือเขาเกิดเขาเกิดกันไวมากนะครับผมผมว่าไม่น่าได้หรือเปล่า
เออด้านล่างให้
ไม่รู้ฮะก็ปักเสาฮิวแล้วก็ตีบ้านไปแล้วกันครับผมตอนนี้คีนิซิตฮะ
ระวัง
ระวังกูรู้แล้วไอ้เหี้ยสิบวิไม่ทันว่ะเพื่อนไม่ทันว่ะ มันเกิดกันไวเกิน มันเกิดกันไวเกินแล้วพวกมึงก็หิวเกินด้วยนะฮะกูก็ไม่อยากจะพูดไอ้เหี้ยมึงหิวกันเกินไอ้สัตว์ไม่
ถอยเรามันแหลมมาดีกว่า
อ่าเรามันแหลมใช่ไหมเออต้องอย่างนั้นนะฮะ
วิ่งตามตูด
โอ้ โหวิ่งตามตูดว่ะเย็ดเป็ดนะครับผมตอนนี้ฮะคินิซิสได้แล้วนะครับ
มันก็หวานเว้ย
ทางด้านของคาถาฟ้านะครับทีมทีมนู้นเริ่มบอดแล้วนะฮะไม่บอดก็อยู่ไม่ได้แหละครับ
เนี่ยหลักซ้อนเรา พี่โดนแล้วนะ ไปรับมันหน่อย
เฮ้ยเล่นสามสีดีป่ะเฮ้ยผมว่าไม่โหดว่ะมันต้องเป็นแบบอะไรที่มันกดอะฮะฮีโร่ตัวนี้อะไรกดเยอะๆมาได้ยิ่งดีฮะ เออแบบฟอร์ดบูฟไหมเออผมว่าฟอร์ดบูฟเฮ้ยเฮียพ่อมาไอสัตว์เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมึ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 งโหดไปไอ้โดนอยู่ สิ้นเลยมึงทีนี้เฮ้ยสะพายสะพายโอ้ย thank you teacher แบบนี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเส้นกระตุกเส้นสองสลึงเดี๋ยวแป๊บนึงฮะหืม หิวได้แค่นี้จริงว่ะ ไอ้ยากูใบให้แล้วกันอ้าวเฮ้ยไอ้เหี้ยพ่อมานะฮะเดี๋ยวหิวตัวเองแป๊บนะผมอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเติมอาร์มฮะมาเติมอาร์มมาเติมอาร์มเฮ้ยโอ้โห แม่มึงแม่มึงตายนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้ฮะมังกี้คิงหนีสิฮะหัวสุกหัวซูนมีการโหวต concede ครับผมอย่าเพิ่งมา con ตอนกูตายดิเฮ้ยโอ้โหช็อตนี้มังกี้คิงไม่น่ารอดฮะโอ้โหสวยงามจริงถ้ามึงเอาเวลาไปไล่มังกี้นะมาดันกลางเนี่ยผมว่าบาแลกอาจจะแตกนะฮะแต่ว่ามันไม่ทันแล้ว
ไอ้เหี้ยกูกำลัง
นะผม
ของอะไรเหี้ยตกใจ
ผมว่าเราไม่ถึกอะถึกน้อยไปนะฮะมาออกเป็นฟอร์ดวูฟเลยแล้วกันนะครับน่าจะ work กูมั้งฮะมันมันจะ carry วะเปล่าวะเฮ้ยแต่ว่า คือออกฟอร์ดวูฟมันตีไม่เร็วไงตีก็ไม่ค่อยแรงแต่ว่าเรามีตีเร็วอยู่แล้วนะฮะแล้วตีแรงก็มีด้วยเออใช่ใช่คือใบโอ้โหถ้ากูไม่ออกใบมันนี่มันจะไม่ใช่ carry มันจะเป็นแท้งไปเลยนะฮะมีการโหวต concede อีกแล้วนะฮะมึงใจเย็นก่อนขอให้ฟอร์ดวูฟกูออกมาก่อนเออใช่ไหม กลับเป้ากลับไหมกลับไหมเพื่อนไม่ห้าวไม่ไม่เอา
ระวังมันอยู่
นั่นไงโอ้ยมาแล้วอูเย็ดแม่โหดชิบหายแล้วมึงไม่ตีมันให้ตายแล้วครับโอ้โดนอยู่นั่นไงไล่กันสุดขอบโลกสิครับทีนี้นะฮะไม่ได้ด้วยตายด้วยนะฮะพวกเพื่อนแบบหิวกันแล้วเกินนะหิวเกินนะหิวเกินแล้วคือมึงเอาไอ้เหี้ยนี่ตายได้มึงก็ไม่เอาไง
อ่ากูไปกูไป ก่อน
แล้วตอนนี้ฮะทีมเขาครับผมไล่ไล่สุดทวีปอะตอนนี้พีเดมาแล้วไงพีเดบอกว่าเอ๊ะกูจะเข้าดีไหมกูจะเข้าดีไหมแต่อย่าลืมทีมนู้นวอร์ดนะครับโดดอ้าวเอาเฮ้ยเดี๋ยวโอ้อ้าวมึงไม่สองวะไอ้เฮียโดดแล้วเขาต้องสองเลยเพื่อนนั่นไงนั่นไงฮะโอ้ยแรปโซลี่เรียกได้ว่าเข้าสวยฮะแต่ว่าพีเดเตอร์ก็หนีเป็นหมาครับช็อตนี้กูต้อง skill ไปตามอ่ะแบบนี้ไม่ได้ฮะ อะไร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 มึงทำไมทำไมกูใบขู่เลยกูใบขู่ไอ้สัส
รับทุกตัว
เกมนี้แม่งฮาว่ะไอ้เหี้ยโคตรฮาเดี๋ยวกินน้ำแป๊บ
ระวังด้วยพี่เดไปหามึงแล้ว
เฮ้ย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 เพื่อนเรามีปัญหาว่ะเพื่อนเรามีปัญหานั่นไงสรุปใครมีกันแน่วะกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ตอนนี้ทีมเขาอยู่กันเยอะมากนะฮะกลับบ้านดีไหม
อ้าว
มามามาฮิวมาฮิวมาฮิว น่าจะรอบวกได้อยู่ เนี่ยมาฮิวจุบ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 จับจุบเจ็บเออกูต้องกด ulti เพื่อให้ cooldown heal กูเร็วไหมเพื่อฮิวพวกมึงเนี่ยไอ้ศาสตร์นะฮะโอ้โหเกมนี้เห็นอย่างนี้นะฮะยังไม่ได้บาแลกนะฮะไอ้เหี้ย เฮ้ยออดีๆป่ะเพื่อน แบบจบเลยแบบชนะเลยโหดเลยอะไรเงี้ยจ้า เออ
ชนะแบบ
ต้องให้เดียว
เนี่ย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 
ไม่ใช่
เนี่ยเนี่ยตัวไก่มาแล้วเนี่ยตัวไก่เนี่ยเฮ้ยโอ้โหพี่แกแม่งกดมาเลยว่ะเฮ้ยอยู่ไอ้เหี้ยใบไม่ทันไอ้ใบทันว่ะเฮ้ยช็อตนี้กด ulti มาขอข้อหัวหน่อยได้ไหมโอ้ขอไม่ได้ฮะไอ้เหี้ยพ่อแม่ห่วงพ่อแม่รักเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหไอ้เหี้ยแม่เย็ดไอ้เหี้ยถึกจัดนะผมมึงจะอยู่ใคร <laughs> มึงจะอยู่ใครโอ้ยช็อตนี้ว่ายังไงโอ้ ulti หมดแล้วว่ะแม่ง blink ไปแล้วนะครับตอนนี้ทีมนู้นตายไปหนึ่งตัวด้วยกันนะครับก็เรียกได้ว่ามีแววจะขึ้นบ้านได้แล้วล่ะตอนนี้นะฮะไปเฮ้ยเดี๋ยวลิงว่ะเฮ้ยโอ้โหลิงโอ้ยลิงนี่ใจมันได้จริงนะอันนี้ต้องยอมรับนะฮะ
รอแป๊บนึงเดี๋ยวกูมาแป๊บ
ไม่ว่าสถานการณ์จะได้เปรียบเสียเปรียบยังไงนะฮะลิงเขายังกล้าหาญชาญชัย
แม่งยูผิดตัวอย่าดีนะไอ้นี่มีนูโตน
มันไม่ได้นูผิดตัวกูใบ้มันเพื่อน <laughs> มันไม่ได้นูผิดตัวมันมันโดนใบ้สองรอบเลย เอ้ย
กูมาละ
เอ้ยมึงมาแล้วเพื่อนกำลังจะไปแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยแหมเนี่ยตอนนี้ทีมนู้นก็เริ่มจะกันบ้านกันแล้วรอสักประมาณสามสิบห้าวินะครับรอผมมีอันติเนี่ยผมว่าน่าจะการออรอบนี้นะฮะถ้าเราออกชนะเนี่ยน่าจะเป็นการออรอบสุดท้ายแล้ว
ไอ้เหี้ย ดีเจ
นะฮะ
โซดาน่ะ
จริงดีเจโซดาอะไรอ่ะเฮียเป๊ปดีเจเป๊ปซี่เฮียเออช็อตนี้โอ้ยโอ้ยมี double เนี่ยโหดโหดจัดช็อตนี้ครับผม stun ทางด้านของแรปโซลี่ฮะทีมนู้นยังไม่เลือกที่จะเข้าครับผมบอกว่าใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนอีกสิบวิว่ะเฮ้ยกลุ่มว่าเกมนี้ไม่น่าจะออกฟอร์ดบูฟได้เฮียแม่งเอ้ยอยู่ว่ะเฮ้ยจิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยใบไม่ทันไรเฮียชิบหายแล้วไงช็อตนี้ว่ายังไงฮะกด ulti มาเว้ยโหแม่งพอดีทันควันนะผมกด ulti ไล่ตบไล่คอเอ้ยเฮียจะตายกดฮิวมาสะพายเอ้ยเดี๋ยวใบใบใบใครได้มั่งใบเฮียนี่มามึงมึงทำไมมึงทำไมโอ้โหเดี๋ยวก่อนตอนนี้โอ้โหกูน่าจะมีดูดเลือดน้อยเฮียแบบนี้เอาชิบหายแล้วมากันเล่นกันยันบ้านแล้วผมระดับนี้เขาต้องคุยกันบนบ้านฮะอืมกูไม่ได้ทำเฮียอะไรเลยอะนะฮะจบเกมครับเอ้ยยังไม่จบยังไม่จบฮะแต่ว่าบาแลกหนึ่งทางอันนี้ชัวร์ๆอ้าวจบเกมแล้วนะครับผมไอ้เหี้ยจบเร็วจังวะนะฮะก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่รับชมมาแต่ต้นยันจบนะแต่เหมือนเกมจบคนไม่จบเปล่าวะอ๋อจบแล้วนะฮะโอเคก็สำหรับเกมนี้นะครับก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันก็ไว้เจอกันในเกมต่อๆไปนะครับก็สำหรับวันนี้ผมไปแล้วฮะสวัสดีครับ